นายกไทยอนุทินชาญวีรกูลได้รับเกียรติจากประธานาธิบดีอีแจมยองประธานาธิบดีเกาหลีใต้เชิญเป็นแขกพิเศษหนึ่งในแปดผู้นำเพื่อร่วมงานเลี้ยงก่อนที่จะมีการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ เอเปกครั้งที่สามสิบสองที่เมืองคยองจูประเทศเกาหลีใต้เรียกว่า เป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศไทยโดยแปดผู้นำที่ ได้รับการ ร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำของประธานาธิบดีเกาหลีใต้นี้ก็ประกอบด้วยตัวประธานอีแจมายองประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานายอนุทินของไทยแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีของแคนาดานายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์แล้วก็ ประธานาธิบดีเวียดนามก็ถือว่าเรียกว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ ตัว นายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยก็ได้เรียกว่าเชิดหน้าชูตาของประเทศไทยเพราะว่าประธานาธิบดีเกาหลีใต้นี่ก็ไม่ได้เชิญทั้งหมดอย่างไรก็ตามควันหลงของ ดินเนอร์หรูแปดผู้นำดังกล่าวนี้นายกได้มีโอกาสพูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ เป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ได้มีการหยิบยกประเด็นสำคัญก็คือเรื่องขอให้ทรัมป์ช่วยในเรื่องของการลดภาษีเอ่อเรียกว่าขาเข้าหรือภาษีส่งออกเนี่ยของทรัมป์เนี่ยที่ตอนนี้คิดไทยอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ลดลงมาหน่อยเพื่อที่จะทำให้เรียกว่าผู้ส่งออกของไทยเนี่ยได้ลืมตาอ้าปาก นอกเหนือจากที่เรียกว่ามีการคุยเรื่องนี้แล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับโดนัลด์ทรัมป์ทั้งเรื่องของการค้าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสงครามในภูมิภาคต่างๆเรื่องของการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์เรียกว่าเป็นโอกาสดีที่นายกไทยได้กระทบไหล่ผู้นำโลกอย่างโดนัลด์ทรัมป์